ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เรามาดู Hawkman กันครับ นี่ นะด้านหน้าที่เขียนว่า Hawkman นะฮะ เดี๋ยวพาดูกล่องก่อนนะ ตัวนี้จะเป็นงานของ McFarlane นะครับเพื่อนๆ นี่ด้านหน้าเขียนว่า ดี ซี Multiverse Black Adam นะฮะ เพราะว่าไอ้เจ้าตัว Hawkman ตัวนี้เนี่ย มันออกมาในหนังเรื่อง Black Adam นะครับเพื่อนๆ นี่ด้านข้างให้ดูกล่องก่อน จะเขียนว่า Hawkman แล้วก็ Black Adam นะครับ นี่นะเออสวยดีนะฮะ อืมกล่องตรงนี้มันขาดเว้ยนะเพิ่งได้มานะครับเพื่อนๆนี่ด้านข้าง ด้านหลังอู้สวยมากนะ รูป Hawkman อย่างเท่นะ โอเคเรามาดูด้านในกล่องกันดีกว่าเปิดกล่องมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็จะมีตัว Hawkman นะฮะ ถาดแรกนะแล้วก็จะมีอาวุธของเขานะฮะเป็นเป็นลูกตุ้มเนาะ เป็นลูกตุ้ม แล้วก็ถาดที่สองจะเป็นเป็นปีกนะครับเป็นปีกของ Hawkman แล้วก็จะมีฐานช่วยยืนแล้วก็จะมีการ์ดนะ เดี๋ยวเราค่อยๆแกะมาดูดีกว่า นี่ปีกนะให้มาสองปีกเฮ้ยปีกใหญ่อยู่นะเนี่ยเออ แต่ให้ดูปีกก่อน นะโห ปีกนี่จะเป็นยาง พี วี ซี นะครับเพื่อนๆนะ นี่ จะเป็นยางนะฮะ นี่ ปีกสีทองผสมกับสีน้ำตาลแดงอ่ะนะ คล้ายๆปีกเหยี่ยวปีกอินทรีอะไรเงี้ยนะฮะ นี่ดู detail ตัวนี้จะเป็นยางนะเพื่อนๆปีกนะทั้งสองข้างเลย นี่ยืดหยุ่นได้นะครับ ไอตัวข้อต่อนี่ก็น่าจะเป็นยางอะไอตัวจอยที่แบบเสียบอะนะอ่าปีกสองข้างนะฮะ แล้วก็หุ่นก็จะนอนมาแบบนี้นะฮะ คือจริงๆเนี่ยถ้าเป็นมือหนึ่งนะเพื่อนๆมันจะมีสายรัดอยู่ตรงระหว่างลำตัวนะครับเพื่อนๆแต่ว่าตัวเนี้ยผมได้มือสองมานะฮะบอกตามตรงเลยนะฮะอ่ะมาดูค้อนก่อนไม่ใช่ค้อนดิลูกตุ้มนะ นี่อาวุธของ Hawkman นะฮะ เป็นยางเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเป็นยาง พี วี ซี เหมือนกันนะ นี่ แต่ว่าในหนังเนี่ยลูกตุ้มรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นสีทองทองนะ เนาะแต่ว่าฟิกเกอร์ตัวนี้ให้มาเป็นสี เงินเงินนะฮะเออ เนี่ยเป็นยางนะฮะหน้าตาอาวุธก็จะประมาณเนี้ย อืม โอเค ประมาณนี้นะแล้วก็ Hawkman มาดู Hawkman ดีกว่า เอ้ยเดี๋ยวจะเพิ่งดู Hawkman ดูกล่องก่อนนี่ ตัวกล่องตรงนี้นะฮะตัวถาดตรงนี้นะก็จะให้เป็นการ์ด Hawkman มานะฮะแล้วก็จะเป็นฐานยืนนี่ สีดำเขียนว่า ดี ซี ตรงนี้ด้วยนะฮะ แต่ว่าผมผมไม่แกะหรอกนะเพราะว่าอ่ะขอดูฟิกเกอร์ก่อนว่ามันจะ ยังไงนะแกะออกมาจากถาดก็จะเป็นประมาณนี้ครับเพื่อนๆสำหรับ Hawkman นะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนนะ ประมาณนี้ วัสดุ Hawkman เนี่ยจะเป็นยาง พี วี ซี ผสมกับพลาสติก เอ บี เอส นะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่ นี่ งาน McFarlane เนี่ยทำ detail ออกมาได้ค่อนข้างดีนะ แต่ว่าลงสีเนี่ยอาจจะยังยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ นี่ หัวเนี่ยจะเป็นจะเป็นยาง พี วี ซี นะครับเพื่อนๆ หัว Hawkman นะ เนี่ยมันจะสามารถยืดหยุ่นได้นะครับ อืม ถือว่าทำ detail ออกมาได้ดีนะ ลงสีก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ ก็ไม่ได้ดีอะไรมากมาย แต่ว่าก็อ่ะถือว่าใช้ได้นะฮะ นี่หัว Hawkman จะเป็นยางนะ สามารถหมุนได้รอบเลย อืม ประมาณนี้นะ นี่ ตัวเกราะเกราะไหล่นะฮะ ก็จะเป็นยาง พี วี ซี เหมือนกันนะครับ ส่วนตรงข้อต่อนะฮะ ข้อต่อตรงแขนเนี่ยจะเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับเพื่อนๆนะ อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดู detail ใกล้ๆอุ้ยมันหล่อนะ มันทำ detail มาได้ดีนะเนี่ย เนี่ยไอ้ตรงเสื้อเงี้ยเพื่อนๆเนี่ย เสื้อเกราะของ Hawkman เนี่ยก็จะเป็นยาง พี วี ซี นะฮะ เนี่ยตรงไอ้สายรัดพวกเนี้ย เนี่ยตรงเกราะพวกเนี้ย จะเป็นยาง พี วี ซี ทั้งหมดนะฮะ โอ้โห แล้วมันก็จะทำแบบว่าเป็นแบบ texture เป็นสักๆนะ ชุดเกราะตรงนี้นะ ผมว่าเออโอเคนะ เออค่อนข้างชอบเลยล่ะ เออสวยสวยสวยนะฮะ นี่ มีรอยแตกเหมือนแบบผ่านศึกผ่านการต่อสู้ด้วยนะ เออ เพราะว่าในหนังแบล็กอดัมเนี่ย Hawkman ซัดกับแบล็กอดัมทีนี่คือแบบดุเดือดมากๆเลยเนาะ เออ ในหนังนี่คือแบบโอ้โหโคตรมันเลยนะเพื่อนๆนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนนะฮะ เดี๋ยวให้ดูจุดขยับต่อนะ นี่ชุด detail ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เป็นเนื้อยาง พี วี ซี ทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆเนี่ย จุดขยับก็โอเคนะฮะ นี่ดูเท้า ดู detail ให้ดู detail ก่อนนะ ประมาณนี้ อืม นี่ ตรงกรอกแขนนี่ตัวนี้เหมือนเหมือนสนับมือนะ เหมือนสนับมือตัวนี้ตกเกาะแขนนะฮะ เกาะมือ อ่า แขนข้างนี้ อืม ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ด้านหลัง นี่ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ เออ detail ก็ทำดีนะ ถ้าลงสีอีกสักนิดนึงนะฮะ ต่อเติมอีกนิดนึง ผมว่าน่าจะสมจริงกว่านี้นะ สีทองก็ให้มันแบบทองไปเลยอ่ะ เหมือนในหนังเลยอ่ะ เออ มันน่าจะเฟี้ยวกว่านี้ แต่ผมว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วนะ เออ สวยแล้วเนี่ย แบบเนี้ย แค่เนี้ยสวยแล้วนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวลองมาใส่ปีกดูนะฮะ ปีกก็จะนี่สองข้างนะเพื่อนๆ เนี่ย ตัวเนี้ยใส่เข้าไป เนี่ยมันเป็นยางนะเพื่อนๆ ใส่ง่ายๆนะ ไม่ต้องกลัวหักนะฮะ อืม อ่า โอ้โห หล่อเลยนะ ปีกก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ นี่ เนาะ ให้ดู detail โดยรวมนะฮะ ส่วนค้อน ไม่ใช่ค้อน <laughs> อ่าลูกตุ้มนะ อ่าเรียกเรียกลูกตุ้มมาแหละนะครับลูกตุ้มเนี่ยมันก็จะเป็นยาง พี วี ซี เหมือนกันนะแต่ว่าผมมองว่ามันมันทำค่อนข้างใหญ่เกินไปนะ เนาะ มันใหญ่เกินไปอ่ะไอตัวลูกตุ้มเนี่ย ถ้าทำแบบสมส่วนกว่านี้เออถ้าทำเล็กกว่านี้มันจะดูโอเคมากนะแล้วก็ขอเป็นสีทองด้วยนะนี่ต้องไปไปทำสีทองใหม่นะเออคือมันออกมาเนี่ย มันออกมาเป็นสีเงินแบบนี้ไง แล้วก็ใส่ข้างขวาแบบนี้นะ Hawkman เขาก็จะถืออาวุธประมาณนี้ฮะเพื่อนๆนี่ เนาะก็ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดู อืม สวยดีนะเออ นี่ด้านหลัง อย่างเท่นะ หลุดออกมาจากหนังปะเนี่ยนะโอเคสวยดีนะอ่ะทีนี้มาดูจุดขยับกันครับเพื่อนๆนี่ ปีกก็มันมันจะหมุนได้นะเพื่อนๆหมุนได้ประมาณนี้นะ นะปีกนะเนี่ยแค่นี้ก็ติดละประมาณนี้ หัวก็หมุนได้นะฮะ รอบเลยหัวหมุนได้รอบเลยนะ อืม แล้วก็ตรงแขนนะ นี่ ขยับได้แบบนี้นะ อืม ตรงส่วนแขนเนี่ยจะหมุนได้เพื่อนๆแล้วก็ตรงข้อศอกเนี่ยมันจะหักได้สองล็อกนะมันจะมีล็อกที่หนึ่งกับล็อกที่สองนะฮะเพื่อนๆหักได้สองล็อกนะ ก็คืองอได้สองล็อกนะเนี่ยแบบนี้เลย นี่ แล้วก็ตรงมือ มือนี้สามารถหมุนได้นะครับนี่ พลิกไปพลิกมาได้จัดท่าจัดทางได้เอาง่ายๆแบบเนี้ย นี่ประมาณนี้นะ อืมแล้วก็ตรงขานะฮะนี่ ขายกได้ ประมาณนี้กลางอ่ากลางได้นะ แล้วก็ตรงหัวเข่า หัวเข่าก็มันหักได้สองล็อกนะครับเพื่อนๆหัวเข่าเนี่ย นะหักได้สองล็อก แล้วก็ตรงเท้าเท้าก็หมุนได้นะเป็นบอลจอยนะฮะนี่ เหยียดได้แล้วก็ตรงปลายก็จะงอได้แบบนี้ เนาะ อืมงอได้แบบนี้เลย อืม เหยียดได้นะฮะยืดได้แล้วก็หมุนได้ นะตรงเท้านะ นี่ประมาณนี้ อืม นี่ โอเค สวยเลยเท่เลยล่ะ นะอ่าประมาณนี้นะครับอ่ะเรามาดูส่วนสูงกันดีกว่าครับ อ่ะมาดูส่วนสูงกันครับเพื่อนๆ Hawkman ตัวนี้นะฮะงาน McFarlane ตัวนี้จะสูงประมาณ สิบแปดเซนติเมตรนะฮะถึงหัวนะฮะ แต่ถ้าถึงปีก ถึงปีกนกตรงนี้นะ ก็จะประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับเพื่อนๆความสูงนะ เอ่อความกว้างของปีกโดยประมาณกะด้วยสายตานะมันแต่ก็จะประมาณสิบสามเซนนะ สิบสามเซนกว่าๆนิดๆนะครับ อืมก็จะประมาณนี้ จะถามว่าไอ้ตัว Hawkman ตัวเนี้ยมันสามารถยืนได้ด้วยตัวเองไหม คำตอบก็คือมันยืนได้นะครับเพื่อนๆแต่ว่าต้องจัดท่าจัดทางให้มันหน่อยนะ แบบไม่ต้องใช้ฐานยืนนะนะ ต้องจัดท่านะเนี่ยต้องต้องจัด balance ดีๆนะเพราะว่าปีกมันค่อนข้างหนักนะแบบแบบเนี้ย เห็นปะถ้าเกิดว่าเออ จับตั้งยืนดีๆเนี่ย เนี่ยเห็นปะต้องจัดท่าจัดทางให้นิดนึงนะ อ่าต้องจัด balance ให้ให้นางหน่อยนะ เนี่ยประมาณเนี้ย นางจะหล่อมากเลยนะ นี่ด้านหลังโอ้โห ด้านข้าง เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าจัดจัดท่าจัดทางไม่ดีจัด balance ไม่ได้เนี่ย เนี่ยมันจะล้มแบบเนี้ยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า ตัววัสดุของของของเล่นตัวเนี้ยมันเป็นยาง พี วี ซี นะส่วนใหญ่นะ เออ เรื่องจุดขยับเรื่องการแตกหักนี่ต้องบอกเลยว่า เนาะหายห่วงไปได้เยอะเลยนะครับอืมตรงนี้นะ มันยืนได้ จัดท่าเท่ๆได้แต่ว่ามันต้องจัด balance ดีๆอ่ะ Hawkman ตัวนี้นะมันถึงจะยืนได้แบบนี้นะ นี่ โอ้โห อย่างหล่ออ่ะนะ อืมนี่ดูใกล้ๆโอ้โหอย่างเท่นะ เออจัดท่าเท่ๆหน่อยเนี่ยแบบหล่อมากนะ นี่ ประมาณนี้โอ้โห โคตรเท่เลย เพื่อนมาแล้วออกกล้องนิดนึงนะ <laughs> อยู่ในหนังเรื่องเดียวกันนะสองตัวนี้นะ นี่ด็อกเตอร์เฟตนะครับ อืมแต่ถ้าเกิดว่าให้ยืนเทียบกันดูเนี่ย ก็ใกล้เคียงกันนะเพราะว่าด็อกเตอร์เฟตเนี่ยอ่าเดี๋ยว ด็อกเตอร์เฟตตัวนี้เนี่ยก็สูงเท่ากับ Hawkman นั่นแหละนะฮะ นะสูงความสูงเท่ากันนะครับสิบแปดเซนเหมือนกันนะ อุ้ย นี่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยความสูงเท่ากันงาน McFarlane เหมือนกันนะครับเพื่อนๆสองตัวนี้นะ ออกมาจากหนังเรื่องเดียวกันเลยนะครับ สวยๆสิบแปดเซนเหมือนกันนะ ครับก็สำหรับ Hawkman ตัวนี้นะครับเพื่อนๆผมได้มือสองมานะผมได้มาในราคาแปดร้อยบาท นะรวมส่งแล้วนะครับได้ในกลุ่มมานะฮะถ้าเป็นมือหนึ่งเลยราคาก็น่าจะอยู่ที่ เก้าร้อยกว่านะประมาณนี้นะ งาน McFarlane นะครับก็ประมาณนี้แหละเออ ได้มือสองมาแปดร้อยอันนี้บอกเพื่อนๆเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นมือหนึ่งแบบใหม่แกะกล่องเลยราคาก็น่าจะอยู่ที่เก้าร้อยไม่น่าจะเกินพันอะนะฮะ แต่ตรงนี้ก็แล้วแต่ร้านนะเออแล้วแต่ร้านเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าตัวเนี้ยผมได้มือสองมานะฮะในราคาแปดร้อยบาทนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจเพื่อนๆก็ลองไปหาดูแล้วก็แล้วกันนะ มือหนึ่งมือสองช่วงนี้ของมีค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าหนังยังไม่ออกโรงเลย นะเป็นฟิกเกอร์อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะเท่เลยทีเดียวนะจัดท่า action ได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับเพื่อนๆโอ้โหนี่โอ้โห เท่ชิบหายเลย นะ เดี๋ยวลาไปด้วยการจัดท่าจัดทางแบบสุดเท่แล้วกันนะครับเพื่อนๆ โอ้โห โอ้โห อย่างหล่อนะฮะ